มาเรื่องนะครับ คุณว่ามหาอำนาจอย่างอเมริกาหรือจีนมองประเทศไทยยังไงครับ ถ้าคุณคิดว่าเขามองเราเป็นแค่พันธมิตรเก่าแก่ หรือเป็นแค่ลูกค้าอาวุธ คุณคิดผิดมหันต์ครับ หลังเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมา สื่อตะวันตกและหน่วยข่าวกรองทั่วโลกกำลังประเมินกองทัพไทยใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่เพราะเราชนะ แต่เป็นเพราะวิธีที่เราสู้ และของที่เราใช้มันสั่นสะเทือนไปถึงดุลอำนาจโลก เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะ นี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับ การันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะ และเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับ การันตีความพึงพอใจนะครับ ถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหา เราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประเด็นร้อนที่หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพใหญ่ครับ เรื่องที่ว่าทำไมเหตุประทะที่ชายแดน ถึงทำให้มหาอำนาจต้องหันมาเกรงใจเรามากขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คืออย่างนี้ครับ ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื้อรังมานานแล้ว มีการกระทบกระทั่งกันอยู่เรื่อยๆ แต่การปะทะหนักๆที่เกิดขึ้นช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มันแตกต่างออกไปครับ pain point มันอยู่ตรงนี้ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยสื่อตะวันตกหรือนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ มองกองทัพไทยเป็นแค่กองทัพที่เก่งเรื่องรัฐประหาร มีแต่อาวุธเก่าๆที่ซื้อมาจากอเมริกา เป็นกองทัพที่ขาดประสบการณ์รบจริงในสงครามสมัยใหม่แหม่เขาดูถูกเราไว้เยอะเลยครับ เขามองว่าเรามีดีแค่สวนสนาม แต่พอเจอของจริงคงไปไม่เป็น แต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันเหมือนเป็นการตบหน้าฉาดใหญ่ใส่ทุกคำสบประมาทนั้นเลยครับ สิ่งที่ทำให้โลกต้องหันมามองเราใหม่ ไม่ใช่แค่ผลการรบครับ แต่คือวิธีการรบของเราต่างหาก หนึ่ง ยุทธวิธีการรบผสมเหล่าทัพที่แม่นยำราวจับวาง คุณผู้ชมคงเคยเห็นการซ้อมรบโครบาโกใช่ไหมครับ ที่มีทหารอเมริกัน สิงคโปร์ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้มาร่วมซ้อมกับเราทุกปี หลายคนอาจจะมองว่าซ้อมให้มันดูสวยๆไปงั้น แต่ไม่ใช่เลยครับ การปะทะครั้งนี้พิสูจน์แล้วว่า สิ่งที่เราซ้อมกันมา มันใช้ได้ผลจริง การประสานงานระหว่างห้าเหล่าทัพ ทั้งทัพบก ทัพเรือ ทัพอากาศ ตำรวจ และพลเรือน มันไหลลื่นมากครับ เหมือนทีมออเคสตราที่ซ้อมกันมาเป็นอย่างดี พอถึงเวลาแสดงจริง ทุกเครื่องดนตรีก็บรรเลงพร้อมกันอย่างทรงพลังและแม่นยำ สอง เอฟ สิบหก ซิ่ง ของเก่าแต่เก๋า เราใช้เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ในการโจมตีตอบโต้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ นี่ไม่ใช่ เอฟ สิบหก รุ่นขุนปู่ที่หลายคนคิดนะครับ กองทัพอากาศไทยฉลาดมาก เรามีการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่เรียกว่า Mid-Life Upgrade หรือ เอ็ม แอล ยู ไปแล้ว และกำลังมีแผนจะอัปเกรดเป็นรุ่น เอฟ สิบหก วี ที่ทันสมัยสุดๆ มันเหมือนเอารถคลาสสิกมาวางเครื่องใหม่ ใส่เทอร์โบ จูนกล่องใหม่หมดจด จนแรงแซงรถสปอร์ตป้ายแดงได้สบายๆครับ นี่คือการรีดประสิทธิภาพของสิ่งที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุด สาม Gripen ประเดิมรบจริงครั้งแรกของโลก และนี่คือไฮไลท์ที่สั่นสะเทือนไปถึงยุโรปครับ กองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบินรบ เจ เอ เอส อาร์ สามสิบเก้า Gripen ที่เราซื้อมาจากสวีเดนเข้าร่วมปฏิบัติการด้วย และคุณรู้ไหมครับว่า นี่คือการใช้กริปเพนในการรบจริง เป็นครั้งแรกของโลกครับ สื่อต่างประเทศอย่างสแกนเดเซียรายงานชัดเจนเลยนะครับ เขาใช้คำว่า "This is the first time any Gripen aircraft has been used in real combat" เช่นเดียวกับ Defense Security Asia ที่บอกว่า marking the first combat use of the Swedish built platform anywhere in the world โอ้โห ชัดเจนนะครับ ทั่วโลกจับตาดูเลยว่าเครื่องบินที่สวีเดนภาคภูมิใจนักหนา พอใช้งานจริงจะเป็นยังไง แล้วใครครับที่ทำให้โลกได้เห็น ประเทศไทยครับ เรากลายเป็นกรณีศึกษาให้กับกองทัพอากาศทั่วโลกไปแล้ว ว่าเครื่องบินรบรุ่นนี้ มันเจ๋งจริงสมคำร่ำลือหรือเปล่า นี่มันเป็นการสร้างเครดิตให้กับประเทศไทยในระดับโลกเลยนะ แถมที่เราใช้อาวุธจากทางค่ายตะวันตกอย่างสหรัฐ สวีเดน ผสมกับการที่เรามีความร่วมมือพัฒนาระบบป้องกันภัยกับอิสราเอล หรือแม้กระทั่งจีน มันแสดงให้เห็นถึงสติปัญญา และไหวพริบของทหารไทย ที่สามารถบูรณาการระบบที่แตกต่างกันได้อย่างลงตัว ไม่ได้ยึดติดกับค่ายใดค่ายหนึ่งครับ แต่ที่ทำให้เหล่าทูตทหารต้องรีบส่งโทรเลขด่วนกลับประเทศตัวเอง ไม่ใช่แค่กริปเป้นหรือ เอฟ สิบหก ครับ แต่มันคือการค้นพบว่า เฮ้ย ไทยมันผลิตอาวุธโหดๆใช้เองได้แล้วนี่หว่า นี่คือไพ่ตายที่โลกไม่เคยรู้ และเป็นไฮไลท์ของคลิปเราในวันนี้ครับ ประเทศไทยไม่ใช่แค่ผู้ซื้ออีกต่อไป แต่เรากำลังก้าวสู่การเป็นผู้สร้างครับ
หัวหอกสำคัญเลยก็คือ ดี ที ไอ หรือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ นี่คือมันสมองของกองทัพที่ไปจับมือกับบริษัทเอกชนเก่งๆของไทยและต่างชาติ เพื่อสร้างของดีขึ้นมาใช้เอง ตัวแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือ ดี สิบเอ็ด เอ เอ็ม แอล อาร์ เอส หรือระบบจรวดหลายลำกล้องครับ ตัวนี้แหละครับที่ทำให้เพื่อนบ้านนอนไม่หลับ มันคือ HIMARS เวอร์ชันไทย ที่เราพัฒนาร่วมกับบริษัท Elbit Systems ของอิสราเอล ที่โหดคืออะไรทราบไหมครับ มันสามารถยิงจรวดนำวิถี Predator Hawk ไปได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร ลองนึกภาพตามนะครับ ระยะยิงขนาดนี้มันครอบคลุมเมืองหลวงของเพื่อนบ้านได้สบายๆ นี่คืออำนาจการป้องปราม หรือ deterrence ของจริง ที่ทำให้ใครจะมาหาเรื่องเราต้องคิดแล้วคิดอีก ต่อมาคือพระเอกตัวจริงที่ผ่านสมรภูมิจริงมาแล้ว ยานเกราะ First Win จากบริษัทชัยเสรี นี่คือบริษัทของคนไทยแท้ ๆ ที่สร้างชื่อเสียงระดับโลก ยานเกราะ First Win ถูกใช้งานจริงในภารกิจเสี่ยงภัยที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า ทนทานต่อระเบิดแสวงเครื่องได้อย่างยอดเยี่ยม จนมาเลเซียยังต้องสั่งซื้อไปใช้ หรือแม้แต่ในฟอรัม Reddit ของฟิลิปปินส์ยังมีการพูดถึงเลยว่า First Win ของไทยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ และเหนือกว่ายานเกราะบางรุ่นที่เขาพิจารณาอยู่ นี่คือของที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าดีจริงครับ ไม่ใช่แค่ของโชว์ ยังไม่หมดครับ เรามีจระเข้ยักษ์สะเทินน้ำสะเทินบก อาร์ หกร้อย แปดคูณแปด จากบริษัทพนัสแอสเซมบลีนี่คือยานเกราะล้อยางที่ออกแบบมาเพื่อนาวิกโยธินไทยโดยเฉพาะ วิ่งบนบกก็ได้ ว่ายในน้ำก็ดี บรรทุกกำลังพลได้กว่า สี่สิบ นาย นี่คือแท็กซี่ วี ไอ พี สำหรับหน่วยรบพิเศษของเราเลยครับ และที่แสดงถึงวิสัยทัศน์ของเราคือ D-Lion หรือชื่อสากลคือ Mombe นี่คือโมเดลการถ่ายทอดเทคโนโลยีจาก Paramount Group ของแอฟริกาใต้ สู่การผลิตในประเทศไทย โดย ดี ที ไอ และบริษัทจาตุนพาส เราไม่ได้แค่ซื้อ แต่เราเรียนรู้และสร้างเองได้ นี่คือการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ยั่งยืนของจริงครับ ปิดท้ายด้วยดวงตาจากฟ้า ยู เอ วี หรือโดรน จากบริษัท เอ ที ไอ แอล ที่พัฒนาร่วมกับ ดี ที ไอ และเทคโนโลยีจากจีน สร้างโดรน ยู ซี เอ วี ที่สามารถติดอาวุธได้ ใช้ได้ทั้งภารกิจลาดตระเวนและโจมตี สงครามสมัยใหม่ ใครไม่มีโดรนก็เหมือนคนตาบอด แต่วันนี้เรามีดวงตาเป็นของตัวเองแล้วครับ พอโลกเห็นแบบนี้ปฏิกิริยามันก็เปลี่ยนไปทันทีครับ ฝั่งกัมพูชาเนี่ยร้อนรนมากครับ มีบทวิเคราะห์ในสื่อของเขาอย่างกัมบูดิสเนสเขียนเลยว่า Thailand's aggression undermines ยู เอส leadership คือกล่าวหาว่าการกระทำของไทยกำลังบั่นทอนความเป็นผู้นำของอเมริกาในภูมิภาค แถมยังรีบเชิญคณะทูตทหารต่างชาติเข้าไปดูพื้นที่เสียหายเพื่อฟ้องประชาคมโลก เห็นไหมครับ เขาร้อนรนจนต้องหาพวกเลยทีเดียว เพราะเขารู้ว่าครั้งนี้ไทยเอาจริงและมีของดีที่เหนือกว่าอย่างเทียบไม่ติด ส่วนฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาก็ต้องรีบเข้ามาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย เพราะรู้ดีว่าความขัดแย้งนี้มันมีความสำคัญเกินกว่าจะเป็นเรื่องของสองประเทศไปแล้ว และที่น่าสนใจที่สุดคืออะไรครับ คือการที่ช่วงหลังๆมานี้ ทูตทหารจากชาติต่างๆ บินมาเยี่ยมกองทัพไทยบ่อยขึ้นอย่างผิดสังเกต เขาไม่ได้มาเที่ยวครับ เขามาดูให้เห็นกับตาว่าข่าวที่ว่าไทยมีของดีน่ะ มันจริงแค่ไหน ทั้งหมดที่ผมเล่ามา มันนำมาสู่บทสรุปที่สำคัญมากในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ครับ หนึ่ง อำนาจต่อรองของไทยเพิ่มขึ้นมหาศาล การที่เราสามารถผลิตอาวุธยุทธศาสตร์ได้เอง มันหมายถึงเราลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ เมื่อเป็นแบบนี้ เวลาเราไปคุยกับอเมริกาหรือจีน เราไม่ได้ไปในฐานะผู้ขออีกต่อไปแล้วครับ จีนกับอเมริกาไม่สามารถใช้เรื่องการขายอาวุธมากดดัน หรือต่อรองให้เราต้องเลือกข้างได้ง่าย ๆ อีกต่อไป เพราะถ้าคุณไม่ขายไม่เป็นไร เราสร้างเองได้ สิ่งนี้ทำให้นโยบายต่างประเทศแบบไผ่ลู่ลม หรือ hedging strategy ของไทย มีประสิทธิภาพและมีอิสระมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สอง. ไทยกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของภูมิภาค เมื่อก่อนเวลาใครจะซื้ออาวุธ เขาดูกันว่ามหาอำนาจใช้อะไร แต่ตอนนี้เขาเริ่มหันมาดูว่าไทยเลือกอะไร และไทยใช้อะไรครับ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือ การที่กองทัพอากาศเลือกกริปเปน อี เอฟ รุ่นใหม่ แทนที่จะเป็น เอฟ สิบหก วี ของอเมริกา มันเป็นการส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่า ไทยไม่ใช่ประเทศที่จะซื้อของตามใบสั่ง หรือเห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าๆอีกต่อไป แต่เรากลายเป็นผู้ซื้อที่ฉลาด หรือ Smart Buyer ที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุด คุ้มค่าที่สุด และตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ของประเทศเรามากที่สุดครับ สิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนสถานะของประเทศไทยบนเวทีโลกไปเลยนะครับ จากเดิมที่เราอาจจะเป็นแค่ตัวแปรตามในสมการความขัดแย้งของมหาอำนาจ ตอนนี้เรากำลังกลายเป็นตัวแปรต้นที่สามารถกำหนดทิศทางความมั่นคงในภูมิภาคได้ด้วยตัวเอง การที่โลกเกรงใจไทยมากขึ้น ไม่ใช่แค่เพราะเรามีปืนใหญ่ขึ้น แต่เพราะเรามีความสามารถในการคิดและทำด้านความมั่นคงได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกรงขามกว่าอาวุธใด ๆ ครับ สรุปง่ายๆนะครับ เหตุปะทะชายแดนที่ผ่านมาเปรียบเหมือนข้อสอบ final ที่กองทัพไทยทำคะแนนได้top class จนโลกต้องหันมามอง เราแสดงให้เห็นถึงยุทธวิธีที่เหนือชั้น การผสมผสานเหล่าทัพที่ยอดเยี่ยม และที่สำคัญคือการใช้กริปเป้นรบจริงเป็นครั้งแรกของโลก แต่ไพ่ตายที่แท้จริงคืออาวุธ Made in Thailand จาก ดี ที ไอ ชัยเสรี พนัสและอีกหลายบริษัท ที่แสดงให้เห็นว่าเรากำลังพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นเรื่อยๆ ผลลัพธ์คืออะไร คืออำนาจต่อรองที่เพิ่มขึ้นมหาศาล เราไม่ต้องง้อใคร อเมริกาจีนจะมากดดันเราเรื่องอาวุธไม่ได้อีกต่อไป และนี่คือเหตุผลที่ทั่วโลกกำลังจับตามองทุกย่างก้าวของกองทัพไทยครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อนี้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสเมนไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ สามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ